เรียกได้ว่าทำเอาแฟนๆฮือฮาได้ตลอดเลยทีเดียวค่ะสำหรับแบมแบมกันต์พิมุกหรือแบมแบม GOT เซเว่น และกลับมารอบนี้ก็ทำให้แฟนๆตื่นเต้นกันสุดๆ หลังจากที่แบมแบมได้ประกาศข่าวดีว่าหนุ่มแบมแบมกำลังจะมี World Tour คอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกในประเทศไทยกับงานแบมแบม The First World Tour Area ห้าสิบสอง in Bangkok ในวันเสาร์ที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ณ Thunderdome Stadium ค่ะ และที่ทำให้เหล่าอากาเซ่ฮือฮากันเข้าไปอีก หลังจากล่าสุดทางเพจเล่าเรื่องผีชื่อดังอย่าง เดอะ โกส เรดิโอ คืนสยองของคนรุ่นใหม่ โดยมีพิธีกรหลักคือพี่แจ็ควัชรพล ได้ประกาศผ่านเฟซบุ๊กว่าฟังเรื่องผีจากน้องแบมแบมแบบสดๆ ในคืนวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงค่ะ ท่ามกลางแฟนๆที่เข้ามาคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ กันอย่างล้นหลามกันเลยทีเดียวค่ะทั้งนี้ในวันเดียวกัน ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หนุ่มแบมแบมยังเข้าร่วมงานแถลงข่าว World Tour คอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกในประเทศไทย ณ ลานอีเดนโซน ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีด้วยตัวเองอีกด้วยค่ะ